سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
بسم الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث الصحيح قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له رواه مسلم ขอความสันติสุขความจำเริญ ความเราะห์มัตจงประสบแด่พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์ เป็นอีกวันศุกร์หนึ่งนะครับที่ เรายังมีลมหายใจ เรายังมีพละกำลัง เรายังมี ความสามารถนะครับที่จะเดินเหินเดินทางมาละหมาดร่วมกันมาทำอิบาดะห์มารำลึกถึงอัลลอฮ์ ในวันนี้นะครับ บางทีนะครับการที่เรา มีสุขภาพที่ดีการที่เรายังมีลมหายใจนะครับ เราอยู่กับมันจนเคยชินนะครับจนลืมไปว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย คือเนียมัตคือความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับหากเราย้อนกลับไปดูพี่น้องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิด เพื่อนนะครับ หรือแม้กระทั่ง รุ่นน้องหรือคนที่อายุน้อยกว่านะครับ อายันไม่ใช่สิ่งที่ แน่นอนเลยนะครับ เราอย่าคิดว่าวันนี้เรายังแข็งแรงเรายังมีพละกำลังนะครับวันหนึ่งถ้าอัลลอฮ์จะเรียกกลับไปหาพระองค์เนี่ยเป็นเรื่องง่ายดายมากนะครับเราไม่สามารถหลีกหนีได้ สิ่งสำคัญนะครับสำหรับมุสลิมและผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับ ที่จะต้องรำลึกไว้เสมอก็คือการเตรียมตัวนะครับการทำตัวเองให้พร้อม ที่จะกลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอ นะครับการที่เราจะต้องเตรียมตัวเราเองลูกหลานของเราครอบครัวของเรา การเตรียมตัวคืออะไรล่ะครับ ก็คือการที่เรานะครับศึกษาว่าอิสลามเนี่ยที่แท้จริงแล้วเนี่ย ต้องการอะไรในโลกดุนยานี้ นะครับแน่นอนเราจะไม่ปฏิเสธอยู่แล้วการแสวงหาริสกีการทำมาหากิน นะครับมันต้องควบคู่ไปกับการทำอิบาดะห์เราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับหากเราพิจารณาดูอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ถือเป็นบททดสอบ สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ผลกระทบเอ่อได้รับผลกระทบอะไรมากแต่กับบางคนนะครับต้องสูญเสียคนที่รัก สูญเสียคนรู้จักเพื่อนฝูง นะครับไม่ว่าจากภัยพิบัติภัยธรรมชาตินะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแน่นอนครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามอง แบบคนที่ไม่ได้ศรัทธาเขาก็อาจจะมองว่าเป็นเพราะ ภัยธรรมชาติเป็นเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่สำหรับผู้ศรัทธาแล้วทุกสิ่งนะครับล้วนมาจากอัลลอฮ์ ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไง เราจะใช้ชีวิตอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บยังไงโดยที่เราไม่เครียด นะครับโดยเราไม่โดยที่เราไม่วิตกกังวล แน่นอนครับบางคนอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับบางคนสูญเสียคนที่รักสูญเสียคนที่รู้จัก บางคนอาจจะไม่ได้สูญเสียเกี่ยวกับชีวิตแต่กลับมาสูญเสียในเรื่องของเงินทองนะครับการค้าการขายธุรกิจ บางคนล้มระเนระนาดบางคนอาจจะกระทบเล็กน้อยแต่สุดท้ายแล้วทุกคนโดนผลกระทบหมด นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาฝากพี่น้องนะครับว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้มีความสุขให้จิตใจสงบสุขได้อย่างไรนะครับ แน่นอนครับ บททดสอบทุกบททดสอบนะครับ ไม่ว่าจะหนักจะเบา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาให้กับเราเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะแยกแยะ ดารยัตหรือระดับอีหม่านการศรัทธาของเรา ยิ่งเราโดนทดสอบเยอะนะครับแน่นอนแสดงว่าอัลลอฮ์ต้องการที่จะ ดูว่าเราเนี่ยนะครับอีหม่านของเราความอดทนของเราความเข้มแข็งของเรามากแค่ไหน สำหรับผู้ศรัทธาแล้วนะครับเมื่อบททดสอบมาถึงเขาจะไม่ตีโพยตีพาย เขาจะไม่โทษ สิ่งอื่นเลยจะไม่โทษคนจะไม่โทษธรรมชาติจะไม่โทษสิ่งใดเขาจะเริ่มทบทวนจากตัวเขาเองก่อน ที่ผ่านมาเขาผิดพลาดอะไร วันนี้การทำอิบาดะห์การละหมาดของเราเข้มข้นมากแค่ไหน นะครับผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้วนะครับการแสวงหาริสกีการทำมาหากินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในในทางกลับกันเราต้องไปกับทางคู่ขนานกันนะครับ เราต้องควบคู่กันไป นะครับ วันนี้บางทีเราอาจจะลุ่มหลงอยู่กับดุนยามากไปหรือเปล่าอัลลอฮ์เลยสะกิดเรานะครับอัลลอฮ์เลยดึงเรากลับมาให้อยู่ในแนวทาง นะครับเหมือนกับอายะที่ผมได้ ยกไปข้างต้นนะครับ อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์อัตตะฆอบุนอายะที่สิบเอ็ดนะครับว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มาอัศาบะมินมุซีบะตินอิลลาบิอิซนิลลาห์ ไม่มีมุซีบะห์บททดสอบใดนะครับ ที่มาประสบกับบ่าวของอัลลอฮ์นั้นนอกจากเป็นอนุมัติเป็นพระประสงค์ของพระองค์ เนี่ยครับอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับว่า เราจะปฏิเสธหรือเราจะหนีบททดสอบแค่ไหนหนีไม่พ้นครับตราบใดที่เรายังบอกว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า นะครับตราบใดที่เรายังบอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลของพระองค์ เราทุกคนต้องล้วนเจอกับบททดสอบ นะครับ และอัลลอฮ์กล่าวต่อว่าวะมัยยุมินบิลลาฮิยะฮดิกอลบะ และผู้ใดนะครับศรัทธาต่ออัลลอฮ์ พระองค์ก็จะมอบ ทางนำนะครับ เอ่อเหมือนกับว่าพระองค์จะมอบแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับเขา แน่นอนครับก่อนอื่นเราจะต้องการเราเราต้องการแก้ไขเราต้องการทางออก สิ่งสำคัญสิ่งแรกคืออะไรคือการศรัทธาครับ วันนี้เนี่ยปากเราก็บอกฉันเป็นมุสลิม นะครับศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อนบีศรัทธาต่อกุรอานศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์ แต่เราเคยลงลึกไปไหมว่าการศรัทธาต่างๆเหล่านี้เนื้อหาที่แท้จริงของของการศรัทธาคืออะไร แล้วก็ ยกตัวอย่างเช่นการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์เนี่ย นะครับบางคนนะครับในปัจจุบันเนี่ย ยังไม่เชื่อเลยว่า จะจะมีวันสิ้นโลก นะครับหรือการกำหนดการศรัทธาต่อกำหนดสภาวะการกอรอกอดัรทั้งกำหนดที่ดีและกำหนดถึงบททดสอบต่างๆความชั่วต่างๆเนี่ย นะครับบางคนก็ยังโอเคครับวันนี้วิทยาศาสตร์นะครับสามารถอธิบายเกือบทุกอย่างได้ แต่ในเวลาเดียวกันเราจะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราจะเดินไปในทางใดทางหนึ่งสุดโต่งไม่ได้ นะครับแน่นอนครับอิสลามเนี่ยเราต้องยึดไว้เป็นที่มั่นอยู่แล้ว แต่ด้วยความรู้สมัยใหม่เนี่ยเราก็ต้องอย่างที่บอกครับเราจะมีความรู้ไปหักล้างพวกนี้ได้เนี่ยก็คือความก็คืออิลมูครับไม่ใช่ความคิดคิดไปเองใช้ตรรกะมั่วๆไปเองไม่ได้ เราก็ต้องยึดจากแนวทางที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกยึดจากแนวทางของชาวสลัฟตาบีอิตตาบีอีนที่ได้บอกว่าสิ่งต่างๆแล้วเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงกับเรา นะครับยกตัวอย่างเช่นการละหมาดเนี่ย นะครับบางคนพยายามเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาใส่ถามว่าดีไหมในจุดหนึ่งก็ดี แต่การที่เราไปอิงวิทยาศาสตร์จนเราลืม แก่นแท้ของการละหมาดเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่ท่านนบีบอกเนี่ยมันก็เป็นแค่พอผ่านไปยุคนึงยุคสมัยนึงลูกหลานเราก็จะมองเป็นเรื่องของความงมงาย นะครับเพราะว่าการที่เราไปอิงกับบางทีไปอิงกับวิทยาศาสตร์มากเกินไปอย่างที่ผมบอกตั้งข้างต้นผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับทางการดุนยาอะไรต่างๆแต่ว่าเราก่อนอื่นจะไปดุนยาเนี่ย ศาสนาเราต้องเข้มแข็งก่อน พื้นฐานของอิลมูความรู้ของอิสลามเราต้องเข้มแข็งพอนะครับที่จะไปที่จะไปศึกษาแนวทางอื่น นะครับวันนี้มีเยอะมากอินฟลูเอนเซอร์ เขาเรียกว่าอะไร โค้ชต่างๆไอดอลเน็ตไอดอลพวกนี้บางทีเรา ไปตามไปฟังเขาจนบางทีเราหลุดโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับแนวทางการหาเงินแนวทางการแสวงหา เล่นหุ้นอะไรก็แล้วแต่บางทีเราฟังพวกนี้จน เราหลุดนะครับผมผมมีคนรู้จักยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันบางทีพอผมไปคุยฟังแล้วคือแนวทางอิสลามเนี่ยนบีก็สอนไว้ทุกอย่างนะไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาแม้กระทั่งการทำการค้าท่านนบีก็สอนถ้าหากเราศึกษาอย่างลึกซึ้งจริงๆอันนี้คือตัวอย่างที่ผมจะ ยกมานะครับ ประการต่อมานะครับการที่เราจะอยู่กับบททดสอบนะครับ ที่จะทำให้จิตใจสงบเนี่ยได้ยังไง แน่นอนครับถ้าเรา มีศรัทธาที่แท้จริง ยากนะครับที่เราจะสูญเสียคนคนหนึ่งที่ใกล้ชิดสมมติเราสูญเสียคนที่เรารักมากเลย และการที่ทำจะให้จิตใจของเราเนี่ยไม่ฟุ้งซ่าน ไม่จิตตกไม่กังวลหรือไม่ เครียดเนี่ยทำได้ยากแต่แน่นอนครับถ้าเรามีอีหม่านจริงๆนะครับถ้าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์เป็นคนกำหนดมาจิตใจเราจะสงบ นะครับเราจะ กลับไปรำลึกถึงพระองค์ว่าโอเควันนี้เขาจากไปแล้ว เราทำอะไรให้เขาได้บ้างเราดุอาให้เขาได้ไหม นะครับเรา ทำบุญหรือว่าทำอะไรให้เขาได้ไหมนะครับ นี่ครับคือลักษณะของผู้ศรัทธานะครับ ประการต่อมานะครับ ผู้ศรัทธานะครับที่แท้จริงเนี่ยเวลาเขาเจอบททดสอบเนี่ยนะครับ เขาจะแสวงหาทุกทางนะครับที่จะแก้ไขในสิ่งผิดพลาดของเขา แสวงหาว่าเอ๊ะฉันผิดพลาดอะไรแล้วก็จะแสวงหาสิ่งที่ทำให้อัลลอฮ์พึงพอใจ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยธุรกิจของเรา ฝืดเคืองเหลือเกินนะครับธุรกิจของเรามันกระท่อนกระแท่นถ้าจะเทียบกับเมื่อก่อนโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่ถ้าเราพิจารณานะครับว่าเอ๊ะ เราจ่ายซะกาตครบหรือเปล่า หรือโอเคซะกาตเราอาจจะครบซอดากอล่ะเราได้จ่ายบ้างไหมซะกาตคือภาคบังคับส่วนซอดากอนี่คือภาคสมัครใจ บางทีซะกาตเราอาจจะเป๊ะไม่มี บกพร่องเลยแต่บางทีซอดาเกาะห์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ยังหวง นะครับอันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างที่ ผมแนะนำนะครับเวลาจะเกิดไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับตั้งตั้งตัวให้ได้ก่อน นะครับอย่าฟุ้งซ่านอยู่กับความเศร้าความทุกข์ ตั้งสติแล้วก็มารำลึกว่าเอ๊ะเราผิดพลาดอะไรวันนี้เราละหมาดครบห้าเวลาหรือเปล่า ครบห้าเวลาแล้วยังไงต่อ เข้มข้นมากแค่ไหนตรงเวลามากแค่ไหน มีเวลามามัสยิดหรือเปล่า นะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นสิ่งอาจจะเป็นสิ่งปลีกย่อยมากๆแต่มันก็สิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะส่งเสริมบารอกัตส่งเสริมความสิริมงคลในชีวิตของเราและก็ทรัพย์สินของเราแล้วก็ครอบครัวของเรานะครับ ประการต่อมานะครับ สิ่งง่ายๆเลยนะครับที่ อุลามะหลายคนเลยจะแนะนำบางทีเราจะบอกว่าเอ้ยฉันก็ละหมาดครบห้าเวลานะ บางทีอาจจะล่วงเวลาไปบ้างห้านาทีสิบนาทีครึ่งชั่วโมง มันก็ยังไม่เพียงพออุลามะเขาก็แนะนำว่าสิ่งหนึ่งที่จะง่ายที่สุด นะครับ แล้วก็จริงๆถือเป็นสิ่งสำคัญที่ท่านนบีทำไม่เคยขาดคือการซิกรุลลอฮ์ การอ่านดูอาอัซการ์ทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอน กินข้าวเข้าห้องน้ำออกห้องน้ำ นะครับบางทีแม้กระทั่งตัวผมเองบางทีเราก็ละเลยบางทีเราก็หลงลืม นะครับมันสิ่งมันเป็นสิ่งง่ายๆมากๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออัซการ์ยามเช้านะครับดูอายามเช้าดูอายามเย็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นดูเป็นสิ่งที่เล็กน้อยแต่ถ้าเราทำเป็นอิสติกอมะห์เราทำอยู่สม่ำเสมอ แล้วยิ่งถ้าเราศึกษาความหมายของดูอาต่างๆเหล่านั้นนะครับพี่น้อง จิตใจเราจะผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลา นะครับ อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมลองลองฝึกตนเองนะครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ผมมา ให้ความรู้กับพี่น้องผมไม่ได้ต้องการมาสอนแต่พี่น้องผมต้องการซิกเอ่อทบทวนตัวเองและเตือนตัวเองไปในตัวด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับ การเรียนรู้อิสลามนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะสำหรับเด็ก ไม่เฉพาะสำหรับวัยรุ่นหรือไม่ทุกวัยครับแม้เราจะเป็นวัยใกล้ถึงฝั่งอะไรก็แล้วแต่ การศึกษาอิสลามเนี่ยไม่มีสิ้นสุดอยู่แล้ว วันนี้เราบอกว่า เรารู้จักคนนั้นเรารู้จักนักบอลคนนี้เรารู้จักนักร้องคนนี้ นะครับแต่วันเนี้ยแต่เราเนี่ยรู้จักนบีของเรามากแค่ไหน เรารู้จักบรรดาซอฮาบะห์ของเรามากแค่ไหน บางคนนะบอกฉันนะอยากกลับไปหาอัลลอฮ์ฉันนะอยากกลับไปในวันกิยามะฮ์เจอท่านนบีได้สลามกับท่านนบีได้กุจุบท่านนบี แต่เราไม่รู้ประวัติของท่านเลย เราไม่ได้ใส่ใจเลยว่าชีวประวัติของท่านเป็นยังไง บางทีความคิดคำพูดการกระทำมันต้องดำเนินไปด้วยกันครับพี่น้อง นะครับ ประการต่อมานะครับ แน่นอนครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับการที่เราต้องเข้มข้นในอิบาดะห์การที่เราต้องแสวงหาความพึงพอใจ ทั้งหลายทั้งมวลนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อโลกหน้า ท่านนบีเคยเปรียบเทียบไว้ว่า ดุนยานี้เนี่ยนะครับเปรียบเสมือนที่นิ้วจุ่มไปในมหาสมุทรสิ่งที่ติดมาที่นิ้วเนี่ยพี่น้องลองนึกภาพตามไม่ต้องมหาสมุทรหรอกแค่กะละมังใบหนึ่งนะครับเราเอานิ้วจุ่มไปเนี่ย นั่นคือดุนยาที่เหลือทั้งหมดคือ อาคิเราะห์ หมายความว่าไงวันนี้เรารู้สึกว่าฉันอายุสามสิบ สี่สิบจะหกสิบจะ มันนานเหลือเกินโลกดุนยาเนี่ย เพียงแค่เสี้ยวหนึ่งเองครับ อาคิเราะห์คือที่กลับไปแล้วไม่มีวันสิ้นสุด แล้ววันนี้เราจะเอาอะไรกลับไปบ้างเงินทองแน่นอนเอาไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับชื่อเสียงแน่นอนเอาไปไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งที่จะเอาไปได้คืออะไรคืออิบาดะห์ คือ ความดีต่างๆซอดากอฮ์ซะกาตหรือว่าการซิกรุลลอฮ์อะไรต่างๆที่เราทำได้ นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวถึงลักษณะของผู้ศรัทธาไว้ ความว่า ช่างน่าแปลกใจเหลือเกิน สำหรับการงานของผู้ศรัทธา แท้จริงการงานของพวกเขาทั้งหมดนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดี หมายถึงเมื่อเขาประสบ กับบททดสอบ เมื่อเขาประสบกับความดีเมื่อเขาประสบกับสิ่งที่เขาปลื้มปิติใจนะครับเขาจะชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ และเมื่อเขาประสบกับภัยพิบัติความทุกข์ความเศร้าโศกการสูญเสียนะครับ เขาก็จะอดทน หมายความว่ายังไงผู้ศรัทธาที่แท้จริงนะครับ ไม่ว่าชีวิตเขาจะสุข หรือทุกข์หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะนึกถึงอัลลอฮ์อยู่เสมอ เมื่อเขาได้รับความปิติยินดีนะครับเมื่อเขาได้รับความสุข เขาก็ชุกรต่ออัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์รำลึกถึงพระองค์ ในเวลาเดียวกัน เมื่อเขาทุกข์ใจกลุ้มใจ เครียด เขาก็นึกถึงอัลลอฮ์ ถามว่าวันนี้เราทำได้มากแค่ไหน นะครับ อยากฝากให้พี่น้องทุกคนนะครับ เอาลักษณะที่ท่านนบีบอกนะครับคือลักษณะของผู้ศรัทธานี้เนี่ยลองไปคิดทบทวนนะครับลองไปปรับใช้ดูซิว่าเราจะปรับใช้กับชีวิตของเรายังไง เราจะอยู่บน บททดสอบ ความทุกข์ยากความลำบากแต่เราก็ยังมีความสุขมีความสงบสุขในจิตใจไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เครียดวิตกกังวลจนเกินไปเราทำได้แค่มากแค่ไหนนะครับ ก่อนที่ผมจะจากไปจบในคุตบะห์ในวันนี้ไปนะครับผมอยากจะฝาก ให้พี่น้องนะครับ นึกและรำลึกอยู่เสมอ นะครับต้นคุตบะห์ผมบอกแล้วว่าอาญัน กำหนดสภาวะการการสูญเสียการจากไปเนี่ยไม่มีไม่มีคำว่าอายุแล้วครับไม่มีการบอกว่าเดี๋ยวจะหกสิบเดี๋ยวจะตายเจ็ดสิบจะตายไม่มีแล้วครับ วันนี้เรานั่งกันอยู่สมมติตรงนี้มีหนึ่งร้อยห้าสิบคน อาทิตย์หน้าอาจจะมีบางคนจากเราไปแล้วก็ได้ นะครับแน่นอนคือสิ่งที่ผมต้องการก็คือว่าอยากให้เราเนี่ย เตรียมตัวเตรียมตัวจริงๆครับพี่น้องไม่ใช่พูดแค่ลมปาก นะครับ การเตรียมตัวง่ายๆอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าไม่มีอะไรเลยแค่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเข้มข้นในอามานอิบาดะห์ให้มากที่สุด ศึกษาซุนนะห์ของท่านนบีว่ามีอะไรบ้างที่มันจะมาเสริมในชีวิตของเรา นะครับ ซุนนะห์ต่างๆดูอาต่างๆการซิกรุลลอฮ์ต่างๆนะครับอย่างน้อยตื่นเช้ามาทำให้เป็นกิจวัตรเลยว่าขณะเราขับรถไปทำงาน หรือว่าขณะเรา มีเวลาว่างช่วงไหนก็ได้อ่านอัซการ์ยามเช้านะครับซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ นะครับซุบฮานัลลอฮ์สิบครั้งละสิบครั้งอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันทำให้มันเป็นเหมือนกับ ชีวิตจิตใจของเราไปเลยเหมือนเราตื่นมากินข้าวเหมือนเราตื่นมาเข้าห้องน้ำ นะครับเริ่มจากจุดนี้อินชาอัลลอฮ์แล้วมันจะทำให้เรา พัฒนาไปเรื่อยๆและพยายามเพิ่ม skill เพิ่มทักษะในเรื่องของซุนนะห์ต่างๆไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งถ้าเราทำครบตามนบีเมื่อไหร่อินชาอัลลอฮ์เราจะเข้าใกล้ แบบอย่างเราจะเข้าใกล้ ความเมตตาและเราจะได้พบท่านนบีอินชาอัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
الله أكبر ولا حول.